เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้เราจะมาอัปเดตสลากออมทรัพย์จากธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง7หลังจากที่เปิดให้เริ่มจองกันแล้วนะคะช่วงที่1เปิดให้จองสิทธิ์ตั้งแต่วันที่6ถึง10มิถุนายน2565นะคะเราจะมาอัปเดตสำหรับลูกค้าเกษตรกรและลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง4ที่ครบกำหนดระหว่างวันที่17พฤษภาคม ถึง30มิถุนายน2565อันนี้สำหรับจองสิทธิ์ ช่วงที่1นะคะมาไขข้อข้องใจกันนะคะหลายคนสงสัยว่าทำไม รับเฉพาะลูกค้าที่เป็นเกษตรกรและผู้ฝากสลากออมทรัพย์ชุดเกษตรมั่งคั่ง4ที่ครบกำหนดแล้ว และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ ไปไขข้อสงสัยถามตอบกันนะคะสำหรับสลากออมทรัพย์จากธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง7ไปที่ข้อข้องใจแรกนะคะลูกค้าที่สามารถจองสลากออมทรัพย์ได้ ก็คือลูกค้าที่เป็นลูกค้าเกษตรกรและลูกค้าผู้ฝากสลากออมทรัพย์ชุดเกษตรมั่งคั่ง4ที่ครบกำหนดนะคะช่องทางการจองสลากออมทรัพย์นะคะมีด้วยกัน3ช่องทาง 1 ธ.ก.ส.ทุกสาขาทั่วประเทศ 2 เว็บไซต์ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะ www.baac.or.th 3 Line @BAAC Family นะคะ ลูกค้าทั่วไปสามารถฝากสลากได้วันไหนลูกค้าทั่วไปสามารถรับฝากได้ตั้งแต่ 22 มิถุนายน 2565 เป็นต้นไปนะคะสำหรับลูกค้าจองสลากออมทรัพย์กรณีเลือกช่องทางฝากผ่านธ.ก.ส.สาขานะคะท่านกรุณานำเงินฝากสลากภายในวันที่ 17-21 มิถุนายนได้ที่ธ.ก.ส.สาขาสำหรับลูกค้าจองสลากออมทรัพย์กรณีเลือกช่องทางฝากผ่านธ.ก.ส. A- Mobile ยืนยันการฝากสลากที่เมนูแจ้งเตือนในธ.ก.ส. A- Mobile ภายในวันที่ 6-15 มิถุนายนนำเงินเข้าบัญชีสำหรับหากฝากสลากภายในวันที่ 16 มิถุนายนเวลาไม่เกิน 21 นาฬิกานะคะธนาคารจะหักเงินฝากสลากอัตโนมัติในวันที่ 17 มิถุนายน 2565 และยังมีอีกหลายคำถามที่ยังสงสัยกันอยู่นะคะ อย่างเช่นจองซื้อสลากต้องเปิดบัญชีก่อนหรือเปล่านะคะธ.ก.ส.ก็ได้มาตอบข้อสงสัยนะคะว่าลูกค้าเป็นลูกค้าเกษตรกรและยังไม่มีบัญชีกับธนาคารสามารถจองสิทธิ์ผ่านช่องทางที่เปิดรับจองได้ซึ่งในการฝากลูกค้าต้องเลือกสาขาเท่านั้นไม่สามารถเลือก A- Mobile ได้และติดต่อฝากสลากพร้อมเปิดบัญชีที่สาขาระหว่างวันที่ 17-21 มิถุนายนนะคะ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่มีบัญชีนะคะ อย่างเช่นเดียวกับคำถามนี้นะคะ ไม่ได้เป็นเกษตรกรค่ะ เป็นลูกค้าทั่วไป ธ.ก.ส.ก็ได้ ตอบข้อสงสัยนะคะ กรณีไม่ใช่ลูกค้าเกษตรกรหรือลูกค้าที่มีสลากออมทรัพย์ ธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง4 สามารถฝากได้ตั้งแต่วันที่ 22 มิถุนายนเป็นต้นไป หรือจนกว่าจะครบตามเป้าหมายที่กำหนดนะคะ เป็นอันว่าหายสงสัยหรือไขข้อข้องใจแล้วนะคะสำหรับผู้ที่ไม่ได้เป็นลูกค้าเกษตรกร และยังไม่มีบัญชีธนาคารก็สามารถจับจองสลากได้นะคะ โดยใครไม่มีบัญชี ก็สามารถจองสิทธิ์ผ่านช่องทางที่เปิดรับจองได้ ซึ่งในการฝากลูกค้าต้องเลือกสาขาเท่านั้น ไม่สามารถเลือกผ่าน เอคิดโมบายได้ และติดต่อฝากสลากพร้อมเปิดบัญชีที่สาขานะคะ เปิดจองสิทธิ์แล้ววันนี้นะคะสำหรับสลากออมทรัพย์จาก ธ.ก.ส.ชุดเกษตรมั่งคั่ง7นะคะ